สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะทุกคน
กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับ กับช่องกินเพลินนะครับ ก่อนจะดูก็ฝากเหมือนเดิมนะ
ค่ะ
ถูกใจแล้วก็กดติดตามให้ด้วย ดูด้วยวันนี้เมนูอะไรวันนี้เอามา
ต้มแซ่บนี่แซ่บ
เหมือนเดิมครับต้มแซ่บเนื้อ
แล้วก็หมูน้ำตก
หมูตก แล้วก็นี่ทีเด็ดอันนี้
ซุปหน่อไม้
ซุปหน่อไม้แล้วก็ผักวันนี้เพียบเลยโหซื้อมา
นี่กิน ผักสดๆวันนี้เพียบเลย
ลุยเลย หิวด้วย
ทดแทนเมื่อวานผักไม่มี
อย่างน้อยต้องนี่ก่อนแล้ว ลงน้ำ ดูไป
อร่อยเหมือนเดิม
ไม่ผิดหวัง วันนี้มีผักเมื่อวานไม่มี อร่อยเหมือนเดิม เป่าหน่อยร้อนข้าว
โอ้
แค่อย่างเดียวก็เพลินแล้วอะ
ใช่ อร่อยมาก
มา
กินกับผัก
นี้อะไรนะหมูตก
กรอบๆ
ไป ไม่ผิดหวัง มาลองดูมั้ง อยากกินไม่ได้กินนะ
ข้าไม่ได้อยากกินแกนั่นแหละ
มา
ไง
รสชาติกลางๆกลางดึง ต้มนาทีเด็ดมาก อร่อย มาลุยต่อเรา
ใส่
ไป
ผักเต็มปากเลย
ครับข้าวนี่กินกับผักเพลินเลย
เข้ากันเข้ากัน
หยุดไม่อยู่แล้ว ชุดหน่อไม้ก็รสชาติ ไม่ได้ว่าถือว่าอร่อยแต่ก็โอเคไม่น่าเกลียด
อืม อืม
กินผักเพลินเลย
อืม
ข้าวกันข้าวกัน วันนี้ไม่มีอะไรเผ็ดโหเมื่อวานนี้ ตาล่วงเลย
ส้มตำเผ็ด
แรกคิดว่าไม่เผ็ดโอ้โห ตอนกินนะไม่เผ็ดหรอกแต่หยุดปุ๊บโอ้โหเล่นเขาแล้ว
หมูน้ำตกไม่โอเคเลย
ไม่เคยอ่ะ อร่อย
ไม่รู้อ่ะ
ชอบคนละแบบ
อืม
แต่ฉันชอบเธอ
ฉันชอบกิน ต้มแซ่บอร่อยที่สุด
มา
อะไรนะแกบอกว่าชอบกินอะไรนะเมื่อกี้
บอกว่าฉันชอบเธอ
อืม เกี่ยวอะไรกัน กินข้าว ไปเถอะ
มาลุย เนื้อเข้าปาก เข้าตา
แซ่บ
อร่อย ต้มแซ่บเนี่ยไม่เคยกินที่ไหนอร่อย
อืม
รสชาติเขาดีมาก สำหรับเรานะ
อืม
แต่คนอื่นไม่รู้เขาอาจจะชอบแซ่บกว่านี้
ค่ะ
แต่ผมว่ากำลังดียัง
รสชาติเรามันแบบ ไม่เผ็ดนะ
นิดๆ
นิดนึงพอเผ็ดอ่ะ
ถามว่ากินได้กินได้หมดอะเผ็ดๆแต่ว่ามันก็ เป็นบางอย่างที่ต้องเผ็ด แต่อย่างต้มแซ่บเนี้ยโอเค รสชาติเนี้ย
เสด็จนะ
อร่อยจัด นี่พอได้ แต่ว่าไม่ถือว่าอร่อยแต่ก็โอเค ไม่น่าเกลียด ผมว่าไม่ค่อยได้กินด้วยแหละเนี่ยนานๆจะกินทีเห็นก็อยากจะลอง
อืม จ้ะ
มาลุย
ถนัดเลยหมูกระทะ
อ่ะ โอ้ยไม่ค่อยกินหมูทะ
อืม
ลดหุ่นหน่อย นานกินที แต่ก่อนทุกวันเลย ไขมันเยอะ ต้องเบาๆหน่อย อายุเริ่มเยอะขึ้น
การเผาผลาญน้อยลง
เนี่ยกินผัก เพียบ
ก็
อะไรวะ เผ็ด ต่อ
บอกว่าแซ่บแต่ผักมันเต็มปาก
แซ่บเหรอ แซ่บจังหู้
อร่อยจังหู้ อร่อย
เพลินเลย ไม่รู้พูดอะไรเลย หยุดไม่อยู่เนี่ย
อืม
ต้มแซ่บนี่ยิ่งอร่อยเลยครับ ดีจัง กินมันข้าวต้มก็ได้อะ แต่ว่าราดข้าวเป็นน้ำท่วมๆเลยอร่อยเลย
อร่อยมาก
มีความเปรี้ยว
มันพอดีอะมันลงตัวพอดีอะ ไม่รู้จะบรรยายยังไงวะ มันลงตัวพอดีเป๊ะเลย
อยากให้ทุกคนลองยัง อร่อย นะฮะว่าเราเวอร์
อยากให้ลอง พูดไปแล้วก็จะหาว่าโม้
เนี่ยพื้นๆไอ้อะไร ซุปหน่อไม้อะ ถ้าพื้นๆแต่เนี่ยอร่อย
พอกินได้ น่าอร่อย
เรื่องเล่าไม่ใช่คอนี้ไงไม่ใช่คอซุปหน่อไม้นานๆกินเนี่ยเพิ่งกินตั้งนานมา
อืม ใช่ เราเป็นคน
ก็เลยไม่ถูกปาก
ตรงไปตรงมา อร่อยก็คืออร่อยอะ ไม่อร่อยก็ไม่อร่อย
พอ โอ้โห ลง กินให้หมด แน่นเลย รีบกินจัดอร่อย
อืม
อันนี้ก็เหลือไว้ซัดอีกเนี่ย สาดให้ดีก่อน ได้อีกมื้อนึงอะเนี่ยนี่ได้อยู่อันนี้ก็ได้
ใช่
โอ้โหมากินนี่สักทีดิ จะน้อยใจว่าไม่กินเขาเลยซื้อมาแล้วเสียตังค์ เท่าไหร่วะเนี่ย89เหรอ
ใช่อันเนี้ยแกอยากกินไม่ใช่เหรอ แต่เนี้ยข้าอยากกิน อืม ผักเกือบหมดอ่ะ เมื่อวานไม่ได้กินผัก ชดเชยวันนี้แล้วกัน
สัตว์ตะเกียงเลย
อืม เหลือนิดเดียว ผัก เกือบหมด
เพลินกับ
อร่อยก็อันนี้แหละผักเนี่ย
อย่าลืมนะไปหากินก็ได้นะคือ
ได้
เลือกร้านที่ถูกปากอันนี้ถูกปากกับร้านเนี่ย
อืมใช่
กินตลอดแหละทีเนี้ย
อร่อยมาก
แล้วก็ฝากดูด้วยครับคลิปหน้าเป็นเมนูอะไรก็ฝากดูด้วย ส่วนคลิปนี้เราสองคนก็ไปก่อนเดี๋ยวหลังไม่ต่ออีกนิดหน่อยดีกว่า วันนี้แค่นี้แหละกลัวเพื่อนๆจะดูเบื่อกัน วันนี้เราสองคนก็ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
จ้ะ สวัสดีค่ะทุกคน